กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาสปอยหนึ่งในปืนใหม่ผมที่ได้ confirm แล้วจาก Official ว่าจะมาใน Battle Pass season สิบเอ็ด เอาละแล้วก็มาดูดีกว่าว่าหนึ่งในปืนใหม่ที่จะมานั้นเนี่ยมันคือปืนอะไรและมีความสามารถในการเล่นอย่างอย่างไรกันบ้างก็มาดูกันเลย และนี่คือภาพจาก Official ของ Call of Duty Mobile ผมถึง สอง ปืนใหม่ที่ confirm ว่าจะมาแน่นอน ก็แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยพี่ลิงก็จะมาพูดถึงปืนที่อยู่ตรงกลางกันก่อนผมที่อยู่ด้านล่าง ก็มาดูดีกว่าว่าปืนนี้มันคือปืน ตระกูลสาย LMG กับตัว PKM โดยตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่าจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนสาย LMG ในสมัยก่อนของเวอร์ชัน พี ซี ว่าเป็นปืนที่โหดจัดๆเลยผมไม่ว่าจะเรื่องคุณสมบัติของการทำ damage ตัวปืน แล้วก็ในเรื่องของค่าความแม่นยำการควบคุมของตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปืนที่กินขาดของปืน LMG กระบอกอื่นในสมัยก่อน โดยจุดเด่นหลักของตัวปืนเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็นในเรื่องของ damage damage ของตัวปืนนี่หนักมากครับผม ยิงนัดหนึ่งเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ถึงสามสิบหก กว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการยิงเนี่ยก็ confirm ว่าในระยะกลางถึงกึ่งๆระยะไกลเนี่ยจะสามารถฆ่าศัตรูด้วยกระสุนเพียงแค่ประมาณ สาม นัดเท่านั้นนะผม หรืออาจจะมากหน่อยก็อาจจะเพิ่มเป็น สี่ นัดถ้าเกิดว่ายิงไม่โดนจุดตายนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนสาย LMG เนี่ยที่แรงมากๆอีกหนึ่งกระบอกของตัวเกมและนอกจากความแรงของตัวปืนนั้นยังไม่พอครับผมตัวปืนเนี่ยยังจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง LMG ที่มีความสามารถในการลั่นกระสุนค่อนข้างเร็วแล้วก็ยิง burst เร็วจัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบวกกับ damage แรงและลั่นเร็วเนี่ยทำให้ปืนนี้เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะ ในส่วนของวิถีกระสุนตัวปืนนะผมถ้าเกิดว่าเป็นแรงดีดในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยมันจะเน้นดีดขึ้นบนอย่างเดียวผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่พวกลดแรงถีบแนวตั้งกับการคุมวิถีกระสุนแล้วก็เพิ่มของแต่งที่เล็งเร็วหน่อยเนี่ยตัวปืนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ perfect ในการเล่น gameplay และยิ่งเข้ามาในภาคของ mobile เนี่ยพี่ลิงว่าตอนแรกๆที่มันเอามาเนี่ยมันต้อง โอ พี แน่นอน โดยสำหรับการใช้งานหลักของตัวปืนนะผมแน่นอนว่าเป็นปืนสาย LMG อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์การเล่นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการวิ่งปะทะตรงๆเท่าไหร่ผมจะเน้นในเรื่องของการซุ่มดักแล้วก็แคมป์ยิงศัตรูที่วิ่งมาหาเรามากกว่า เพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับผมตัวปืนเนี่ยมันมีข้อดีเยอะขนาดนี้ตัวปืนมันก็ต้องมีข้อเสียที่ใหญ่หลวงมากก็คือตัวปืนมันจะค่อนข้างหนักกว่า LMG กระบอกอื่นๆเล็กน้อยก็เลยทำให้ movement การเคลื่อนที่ของเราเนี่ยจะค่อนข้างต่ำครับผมทำให้ปืนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินบูได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการเล่นสาย cover หรือว่าสายแคมป์เนี่ยจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดของการใช้งานปืนกระบอกนี้นะ จัดได้ว่าเป็นหนึ่งปืนเลยผมที่มีความสามารถในการเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะกึ่งกึ่ง โอ พี เลยนะในเวอร์ชันของ พี ซี ผม damage เร็วแรงไม่พอเนี่ยลูกกระสุนก็ยังให้มาเยอะมากผมเริ่มต้นมาเนี่ยก็คือมี magazine ยิง หนึ่งร้อย ลูกบวกอีกอีกแม็กอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ลูกด้วยกันทำให้การใช้งานเนี่ยยิ่งเล่นเป็นสายแคมป์เข้าไปอีกครับผมบอกเลยว่าแทบจะลืมคำว่ากระสุนหมดได้เลยทีเดียวเชียวนะเพราะจะสามารถยิงแบบ easy easy ได้เลยจะยิง safe ก็ได้ หรือว่าจะเน้นยิงกาดกดดันศัตรูก็ได้เหมือนกัน ในส่วน meta ของตัวปืนถ้าเกิดว่ามันเข้ามาสู่ในโหมด gameplay การเล่นจริงๆแล้วผมมันจะสามารถอยู่รอดได้ใน meta หรือเปล่าอ่ะต้องมาวิเคราะห์กันก่อนเลยผมตอนแรกเนี่ย ตอนนี้เนี่ย meta ของปืนสาย LMG ที่น่าจะนิยมที่สุดเนี่ยก็จะมี สอง ตัวผมก็คือตัว Holger สองหก แล้วก็ตัว เอ็ม สี่ LMG ซึ่งแน่นอนว่า สอง กระบอกนี้เนี่ยมันก็มีจุดเด่นในเรื่องของการยิงระยะไกลผมที่ค่อนข้างมี damage แม่นยำแล้วก็ damage ค่อนข้างเสถียรครับในส่วนของตัววิถีกระสุน แต่ในการยิงเนี่ยแน่นอนว่าการทำงานของตัวลูกกระสุนเนี่ยมันต้องใช้กระสุนเนี่ยประมาณเฉลี่ย สี่ถึงห้า ลูกขึ้นไป แล้วก็วิถีกระสุนเนี่ยมันก็ค่อนข้างอาจจะมีแบบปัดปัดเป๋ๆบ้างเล็กน้อยในการเล่นนะเพราะว่ามันเพิ่งโดน nerf มาในส่วนของตัว Holger นะ แล้วก็ด้วยเหตุนี้ผมทำให้การมาของปืนกระบอกนี้เนี่ย PKM ครับผมพี่ลิงก็น่าจะ confirm ได้ในระดับหนึ่งเลยว่า ถ้าเกิดว่ามันมาโหดจริงๆ อย่างในเวอร์ชั่นของ พี ซี นะ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นปืน meta ใหม่ของสาย LMG ได้เลยครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ patch หนึ่งครับผมที่ LMG เนี่ยมันโหดมาก เพราะว่ามันสามารถฆ่าศัตรูตายด้วยกระสุนเพียงแค่ สาม นัดได้กับตัว เอส สามสิบหก ใน patch เวอร์ชันแรก ๆ เลย patch นั้นเนี่ยพี่ลิงจำได้เป็นอย่างดีว่าทุกคนเนี่ยเล่น LMG กันหมดผมถึงขนาดว่าไม่มีคนเดินบุกเลย <laughs> LMG มันครองเมืองมานานมากก็คือทุกคนเล่นแคมป์กันหมดอะจนเสียเวลากว่าจะเล่นแต่รอบได้นี่โคตรนานเลยผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า meta เนี่ยมันกลับมาเป็น LMG อีกครั้งหนึ่งเนี่ยยิงสามนัดตายเหมือนกับ เอส สามสิบหก ในเวอร์ชันก่อนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า บันเทิงครับผม และยิ่งเป็นใน patch ล่าสุดนี้ผมที่เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น patch ของ เอ อาร์ นะก็จะเล่นตัวปืนอย่างตัว เอ็ม สิบสาม เป็นหลัก หรือว่าตัวปืน burst นะผมอย่างตัว Type ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้โหพี่ลิงบอกได้เลยว่า Type ยี่สิบห้าเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่บวกระยะประชิดอยู่แล้วผมยิ่งเจอสาย PKM ดักหลอยยิงได้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า Type ยี่สิบห้าก็ Type ยี่สิบห้าเหอะผมเจอดักซุ่มยิงตายนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปืนนี้พี่ลิงมองว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่มันจะเป็น meta ทันทีนะเมื่อเข้ามาใน patch ใหม่ๆตั้งแต่ตอนแรกๆเลยแต่ต้องย้ำก่อนว่าในส่วนของแนวคิดนี้เนี่ยมันก็คือในเวอร์ชันของ พี ซี ที่มาอัปเกรด port ลง mobile นะแต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะผมแต่ว่าในโหมดของ เอ็ม พี เนี่ยพี่ลิงก็ยังคงมองอยู่ว่ามันยังเป็นปืนที่ดูค่อนข้างที่จะ โอ พี พอสมควรเลยนะถัดมาในฝั่งของโหมด บี อาร์ ถ้าเกิดว่า เอ็ม พี มันดีผมพี่ลิงก็ยังคงมองว่า บี อาร์ มันก็ยังคงดีอยู่เพราะแน่นอนว่า บี อาร์ เนี่ยมันเน้นการยิงระยะไกลเป็นหลักอยู่แล้วผมยิ่งเป็นปืนระยะไกลที่ damage เสถียรแรงๆและนิ่งๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า สามารถเอามาเล่นแทน เอ เค สี่เจ็ด ได้เลยครับผม ถ้าเกิดว่า damage มันแรงและนิ่งตามที่เป็นเวอร์ชันของ พี ซี นะ เพราะฉะนั้น วี อาร์ เนี่ยก็น่าจะได้เฮกันนะผม ถ้าเกิดว่าปืนนี้เนี่ยมันตรงสเปค แล้วก็มาดีขนาดนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตรีวิวความสามารถของหนึ่งในปืนใหม่ที่ confirm แล้วว่าจะมาในซีซั่นสิบเอ็ด กับตัวปืน PKM สาย LMG เพื่อนๆนะผมที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นกันบ้างสำหรับเจ้าปืนใหม่ที่กำลังจะมาเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว
One down!
Enemy at the church.
Reloading ammo.
We're halfway there. Keep going. Enemy I A V on the field.
That one's gone. Reloading!
Allied U A V overhead.
Rocket away! Target down. Rocket away! I'm almost out! Target is marked! Fire!
Horseman three three non-station.
We have white phosphorus ready to deploy.
Target is marked! Fire!
Copy. Phoenix three one, dropping white phosphorus.
Low on ammo! Dropping ammo.
Enemy at the windmill.
Copy that.
Reloading!
Holding orbit in this area. Heading back for a supply. Good hunting.
Fire! Throwing grenade!
Support helo ready to launch.
We need air support now! Contact!
Vanguard two one on station, weapons ready.
Got to reload.
Visual on target, engaging.
One down!
One exposed, engaging.
Good work. We expect great things from you.